เฮ้ยแน่นจริงเนี่ยดูนะครับใบนิ่งกริกเลยไม่ใช่แค่ขาวนะครับนี่โอ้พี่ของจริงอ่ะกิ่งนี้อ้วนตับเลย <laughs> ใบนิ่งกิ๊กเลยของแท้มีแต่คนถามพี่แล้วว่าใบนิ่งทำไงสวัสดีครับอันนี้เราอยู่กันที่แสงแดงนะฮะพี่ครับพี่ใช้อะไรสะสมอาหารนะสูตรปุ๋ยอะ
ปุ๋ยห้ายี่ห้าสามศูนย์ครับ
ใช้ลิตรครึ่งเหรอ
ใช้ลิตรครึ่งต่อน้ำพันลิตร
ต่อพันลิตรเนาะ ขรุขระหมดเลยฮะขาวโบ๊ะมาดีฮะโอ้โหสุดยอดเลยพี่ตันกึกเลยดำด้วยไซส์นี้ประมาณกี่พันต้นพี่โซนเนี้ย
โอ้ไม่ไม่เคยนับจำนวนต้นเลยครับ
ใบนี่ดูนะครับใบนิ่งกริกเลยนิ่งแบบนิ่งกริกอะใบแบบจังหวะได้เสียเลยพี่แรงมากี่วันแล้วฮะ
สี่วันนี้ครับ
สี่วันนี้เนาะดูครับขาวโบ๊ะนี่สี่วันนี้นะครับไม่ใช่แค่ขาวนะครับนี่มันมีแล้วด้วยนี่โอ้พี่ของจริงอ่ะอันนี้พี่ใช้อะไรฉีดไปนะที่พี่บอกเมื่อกี้
ใช้ ซี เอ กับ ดับเบิลเข้า
นี่นี่อ๋อแล้วบูมพัดเขาใช้โซนอื่นกันเนาะ
ใช่
สวยพี่กิ่งนี้อ้วนตับเลยแต่นี้ใช้ห้ายี่ห้าสามสิบนะครับในการสะสมอาหารอย่างที่ผมอธิบายไปฮะศูนย์ห้าสองก็ได้สิบห้าสองก็ได้ห้ายี่ห้าสามสิบก็ได้ปีแล้วพี่ใช้ศูนย์ใช้สิบห้าเนาะ
ห้าสิบห้าสองสิบเจ็ด
เนาะออกไหม
ออก
ก็เต็มเหมือนกันคุณปิ๊กใบนิ่งกิ๊กเลยเฮ้ยแน่นจริงเนี่ยของแท้นี่มีแต่คนถามพี่แล้วว่าใบนิ่งทำไง
ผมว่างผมก็บินโดรนนะครับ
<laughs> บอกไปนี่ใช้โดน
ว่างก็บินโดรนนะครับ
พี่สะสมบ่อยไหม
เจ็ดวันครั้งสามที
สามทีแล้วถ้าใบแบบนี้พี่เอาอีกไหม
ก็พ่นไปเรื่อยๆครับถ้ายาเหลือ
ถ้าไม่เหลือก็เอามาพ่นท้องกิ่ง
ไม่เหลือก็ ของจริง
ของแท้
แปลงนี้ค่อนข้างจะทุกต้นแปลงนี้มีอยู่สี่ร้อยห้าต้น
สี่ร้อยห้าต้นล็อกนี้นะอันนี้เราว่าเป็นล็อกๆนะ <laughs> มีหลายล็อกนะครับที่นี่โอ้โหสุดยอดเลยพี่ใบนิ่งจริงตันกึกเลยดำด้วยอันนี้มียอดๆนี่นี่นี่
ต้องเก็บรายละเอียด
ว่าไม่มีไม่มีไม่ได้นะนี่นี่นี่ นั่นครับปลายปลายกิ่ง แล้งสี่วันฮะพี่ได้เข้าน้ำยังครับ
ยังครับฝนตกมาสองวันติดก็เลยยังไม่เข้าน้ำ
โอ้ก็คือลองดูไปอีกเนาะแล้วพี่จะเข้าน้ำอะไรครับ
อีกสักสามวันครับ
ลองดู
รอดู
พี่เข้าครั้งแรกเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบนาทีครับ
หัวใบพัดนะหัวใบพัดนะครับหัวใบพัดห้าสิบนาทีห้าสิบนาทีก็ไหลแล้วพี่เนาะ
ไหลเลย
คุณปิ๊กมีไหมมีทุกต้นเนาะถึงว่าพี่เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามหาอีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่งเช็คเมื่อเช้านะครับก็ของจริงฮะต้นนี้ว่าไม่มีไม่มียอดยอดมีเนี่ยนี่ต้นเล็กนะครับเนี่ยพี่ต้นนี้ล็อกนี้ประมาณกี่ปีอะ
ไม่หกก็ห้า
น่าจะห้า
น่าจะห้าปีลูกปีที่สอง
ครับ
แปลงนู้นหกแปลงนู้น
ดูใบ ตันนิ่งกริก ไม่มีเดินเลย ขอบคุณพี่มากครับ รู้สึกว่าเรามีข้อมูลแล้วไม่แดงด้วยนะเนี่ยขาวโบ๊ะเลยนี่ แล้วพี่นะขาวมองไปสะดุดตากึกเลยพี่รอดูเชิงอีกสักสามวันถ้าดอกมาดีก็ห้าสิบนาทีถ้ายังไม่ดีอะพี่
ก็ต้องเก๊กต่อไปครับ
อ๋อเราเก๊กอีกนิดนึงดึงดึงอีกนิดนึงเพราะยังไงก็อยู่ได้นะครับตอนนี้มันบ่ายโมงครึ่งอะใบมันก็ยังไม่เห็นสลดไม่เห็นหดหูเลยเลยเนาะ
เก๊กอีกนิดนึง
นี่ครับ ก็ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ